เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน เด็กหญิงสุชาวดีกระถิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียน Padoongrasdra อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ในวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องพญากวางใจเพชร นิโคตมีชาดก ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ ในอดีตกาล ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล ใกล้เมืองพาราณสี เป็นที่อยู่อาศัยของกวางฝูงใหญ่สองฝูง แต่ละฝูงมีพญากวางเป็นหัวหน้าปกครอง พญากวางฝูงหนึ่งชื่อนิโคต ส่วนพญากวางอีกฝูงหนึ่งชื่อสาขะ พญากวางทั้งสองมีลักษณะงดงามมากกว่ากวางตัวอื่นๆ และปกครองบริวารของตนอยู่ไม่ห่างไกลกันนัก ในครั้งนั้น พระราชาแห่งกรุงพาราณสีทรงโปรดเสวยเนื้อกวางทุกวัน จึงเกณฑ์ชาวบ้านให้เข้าป่าไปล่ากวางกับพระองค์ด้วย จึงทำให้ชาวบ้านไม่มีเวลาทำมาหากิน เพราะต้องตามเสด็จพระองค์อยู่เสมอ ชาวบ้านจึงตกลงกันตอนกวางให้เข้ามาอยู่ในเขตพระราชอุทยาน เพื่อให้พระราชาทรงเสด็จล่ากวางได้โดยสะดวก นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระราชาก็ทรงเสด็จออกไปล่ากวางในเขตพระราชอุทยานด้วยความสนุกสนาน มันหายไปไหนแล้วน่ะ เร็วจริงๆ อยู่นั่นไง รีบตามมันไปเร็ว พระราชาออกตามล่ากวางจนกระทั่งพบพญากวางทั้งสอง โอ้โห กวางสองตัวนี้มีขนเป็นสีทอง รูปร่างช่างสง่างามเหลือเกิน เอาละเอาละ ท่านทั้งหลายจงฟัง นับแต่นี้ห้ามมิให้ผู้ใดทำร้ายกวางทองสองตัวนี้โดยเด็ดขาด ข้าราชบริพารต่างรับคำของพระราชา แต่ถึงกระนั้น พระราชาก็ยังคงไล่ล่ากวางตัวอื่นๆอยู่เสมอ ทุกครั้งที่พระราชาไล่ยิง กวางทั้งหลายต่างก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน เพื่อจะเอาชีวิตรอด พญากวางทั้งสองทราบความเดือดร้อนของบริวารของตน จึงปรึกษาหาวิธีที่จะหาความสงบสุขให้แก่ส่วนรวม โคตรเจ้าว่าเราจะทำอย่างไรกันดี บริวารของเราตื่นกลัวกันอยู่ตลอดเวลาจนอยู่ไม่เป็นสุขกันแล้ว ข้าคิดว่าไหนๆกวางทุกตัวก็จะถูกยิงตายจนหมด เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เราผลัดกันส่งกวางไปให้พระราชาวันละตัว วันหนึ่งเป็นกวางจากฝูงของข้า อีกวันเป็นกวางจากฝูงของเจ้า สลับกันไปแบบนี้ สิดีเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นบริวารของทั้งสองฝูงก็ผลัดกันไปขึ้นเวรให้พระราชาฆ่าวันละตัวเป็นนิจเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ถึงเวรของนางกวางท้องแก่ นางเป็นบริวารในฝูงของกวางสาขะ ด้วยความเป็นห่วงลูก ไม่อยากให้ลูกต้องตายไปด้วย นางจึงเข้าไปอ้อนวอนพญากวางสาขะ ท่านสาขา ฉันกำลังท้องแก่ใกล้คลอด ได้โปรด ส่งกวางตัวอื่นไปขึ้นเวรแทนข้าก่อนเถิด ไม่ได้ เวรต้องเป็นเวร จะให้คนอื่นไปตายแทนเจ้าได้อย่างไร แต่ข้ากำลังจะคลอดลูกในอีกไม่กี่วัน ได้โปรดเห็นใจข้าเถิด เจ้ามีท้องมันก็เรื่องของเจ้า แต่นี่มันเป็นหน้าที่ ยังไงเจ้าก็ต้องไป นางกวางท้องแก่ร้องไห้เสียใจ จึงวิ่งเตลิดไปยังฝูงของกวางนิโครธ ท่านนิโครธ ฉันกำลังท้องแก่ใกล้คลอด ขอให้กวางในฝูงของท่านไปขึ้นเวรแทนข้าก่อนเถิด หากเราให้บริวารรับชะตากรรมนี้แทนเจ้า ก็เท่ากับเร่งความตายให้เร็วขึ้น ชีวิตแม้ยืดยาวอีกเพียงวันเดียว ก็มีค่ายิ่งสำหรับเจ้าของชีวิต แต่ถ้าหากเราไม่ช่วยเจ้า เจ้าก็จะต้องตายไปพร้อมกับลูกในท้อง ซึ่งไม่สมควรเลย เอาล่ะ เจ้าจงไปพักผ่อนเถิด เรื่องของเจ้าข้าจะจัดการเอง ขณะที่นางกวางเดินกลับไปยังที่พัก กวางนิโครธก็เดินไปยังเขียงของพ่อครัว แล้วนอนรออย่างสงบ พลางคิดในใจว่า วันนี้เราจะสละชีวิตเพื่อเป็นทาน เพื่อรักษาอีกสองชีวิตไว้ เมื่อพ่อครัวมาเห็น ตอนแรกก็คิดว่าเป็นกวางธรรมดาทั่วไป แต่พอมองดีๆ ก็จำได้ว่านี่คือพญากวางนิโครธที่พระราชาทรงประทานอภัยให้ตั้งแต่วันแรก เขาตกใจจึงรีบไปทูลพระราชา พระราชาจึงรีบมาดูเหตุการณ์โดยทันที นิโครธ ทำไมเจ้ามานอนที่เขียงแบบนี้เล่า เราประกาศแล้วว่าจะไม่เอาชีวิตเจ้า ข้าพเจ้ายังจำพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ได้ดี แต่ที่ข้าพเจ้ามาในครั้งนี้ เพราะมาขึ้นเวรแทนนางกวางท้องแก่ เพื่อไม่ให้ลูกของนางต้องตายไปด้วยพระเจ้าค่ะ ฝ่ายพระราชาเมื่อได้สดับเช่นนั้น ก็เลื่อมใสในน้ำใจของพญากวางเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่กวางที่เป็นสัตว์เดรัจฉานยังรู้จักเสียสละ มีความเมตตากรุณา เราเป็นคนเป็นถึงพระราชากลับมีใจคอโหดเหี้ยมฆ่าสัตว์ได้ทุกวี่ทุกวัน เอาล่ะ เจ้าจงลุกขึ้นเถิด ท่านทั้งหลายจงฟัง นับแต่นี้ห้ามมิให้ผู้ใดฆ่าสัตว์ในเขตพระราชฐานอีกเป็นอันขาด ตั้งแต่นั้น พระราชาก็ทรงรักษาศีลห้าและปกครองประชาชนด้วยศีลธรรมอันดีงามมาโดยตลอด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเสียสละถือเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของผู้นำ และความมีเมตตากรุณาไม่มีจิตใจคับแคบ เห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนรวมมากกว่าประโยชน์สุขส่วนตัว ขอขอบคุณค่ะ